大家好，欢迎大家收看开心学汉语直播视频第359集。วันนี้นะคะเราเริ่มต้นคำแรกนะคะ คือเวลาเจอกันช่วงนี้ยังอยู่ในแบบปีใหม่นิดนึงใช่ไหมก็จะเจอว่า元旦快乐元旦快乐ที่แปลว่าสุขสันต์วันปีใหม่สากลนะคะ เพราะว่าเราซื้อได้รับ inbox หลายคนถาม Poppy Yang 老师说老师คะ新年快乐和元旦快乐一不一样有什么区别คำว่า新年快乐กับ元旦快乐มีอะไรที่แตกต่างกันนะคะ มันไม่เหมือนกันยังไง ก็อันแรกเลยคือการออกเสียงไม่เหมือนกัน เขียนก็ไม่เหมือนกัน แน่นอนไม่ต้องมีอะไรที่แตกต่างกันอยู่แล้วค่ะ คือแบบนี้ ถ้าเราเน้นว่าเป็นวันปีใหม่สากลนะคะ ถ้าเราเน้นถึงวันปีใหม่สากลเนี่ย เราจะใช้คำว่า元旦元旦เพราะคำว่า元旦เนี่ยหมายถึงว่าเริ่มต้นใหม่ของปี และเราจะเน้นถึงเป็นปีของปฏิทินสากลนะคะ คือวันที่ 1 มกราคมนะคะ元旦นั่นคือปีใหม่สากลวันที่ 1 มกราคมเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงคำว่า元旦นั่นคือ 1 มกราคม โอเคไหมแล้วเติมคำว่า快乐ไว้ด้านหลังคือสุขสันต์ happy ก็คือ Happy New Year นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่า新年快乐新年快乐ตัวนี้นะคะ ความหมายมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะคะ新年เนี่ยแปลว่าปีใหม่因为新就是 new ใช่ไหมใหม่年就是 year new year ปีใหม่ แต่คำว่า新年เนี่ยมันไม่ได้ระบุเจาะจงว่าจะต้องเป็นปีใหม่สากล อาจจะเป็นวันตรุษจีนก็ใช้คำว่า新年ก็ได้ วันสงกรานต์ของไทยก็ใช้新年ก็ได้ เพราะมันคือวันปีใหม่ของชาติใดก็ได้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากนะคะ ในไลน์นี้เนี่ยขึ้นปีใหม่นะคะ หลายๆคนนะคะก็จะอยากจะรู้ว่าปีนักษัตรในภาษาจีนเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไรคะ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแมว วอก ระกา จอกุนเนี่ยเรียกว่าอะไรนะคะ ปีนักษัตรในภาษาจีนนะคะ ก็คือ十二生肖นะคะ12นี่คือ 12 โอเคมา1ถึง12 นับได้นะ12คือ 12生肖是恩生西要肖生肖นะคะ ก็คือเป็นคำเฉพาะเลยว่าปีนักษัตร เพราะฉะนั้น十二生肖十二生肖คือปีนักษัตรนั่นเอง มาดูอันแรกนะคะเราจะทำมาแบบครบ 12 ตัวเลยนะคะ ตัวแรกคืออะไรนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือชวด ปีชวดคือปีหนูใช่ไหมคะ ปีชวดหรือปีหนูเนี่ยในภาษาจีนก็จะใช้คำว่าสูนี่เลยสูนะคะ ซึ่งสูตัวนี้ก็คือหนูนั่นเองนะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้จักกันแล้วแหละเนาะ เคยได้ยินใช่ไหมเหลาสูเหลาสูที่แปลว่าชื่อเต็มๆของคำว่าหนูนะ เวลาเราพูดถึงแบบไม่ใช่ปีนักษัตรสมมติพูดแบบอ๋อนี่ครัวมีหนูหรือท่อนั้นมีหนูเยอะจากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหลาสูนะคะ哎呀有老鼠跑来跑去我有点怕มีหนูวิ่งไปวิ่งมาฉันกลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็คือคำว่าเหลาสูนะคะเหลาสูนะคะ ชวดไปแล้วเราก็มาดูฉลูกันนะคะ ฉลูใช้คำว่าอะไร ชวดฉลูฉลูก็คือวัวใช่ไหมคะ วัวอันนี้ก็คือเหนียวเนยูเนียวเนียว เหนียวนะคะเหนียวก็คือวัวนั่นเองนะคะเวลาการเขียนคำว่าเหนียวเนี่ยโอ้很简单ง่ายมากเลยนะคะ就是撇横横竖撇横横竖就是牛了啊。老师再给大家写一遍撇横横竖就是牛ที่แปลว่าวัวนะคะที่แปลว่าวัว就是属牛牛นะคะก็คือวัวนะคะเวลาที่จะถามว่าคุณเกิดปีอะไรนี่คือปีนักษัตรอะไรนะคะก็จะใช้ประโยคนี้ค่ะ你属什么มาดูกัน你属什么นะคะก็คือคุณเกิดปีอะไรกัน